รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
แบบเท่
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ๆยังไม่เริ่ม
น้ำและฉลากครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PSP Greenergy Challenge ตอน FindingGreener วันนี้เราก็มาอยู่กับ 2 แผนกนะครับ ทางแผนกนี้แผนกอะไรครับ แนะนำหน่อยครับ
INF ครับ
แผนก MF ครับ ขอคำพูดว่า Green Energy Challenge แบบรักโลกหน่อยครับ
Green Energy รักโลก แบบเท่ๆ
โอเคครับทางฝั่งนี้แผนกอะไรครับ
SD ค่ะ
ขอท่ารักโลกหรือคำพูดเท่ๆสำหรับการรักโลกของแผนกหน่อยครับ
PSP Greenergy Challenge
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอ่านโจทย์นะครับ แล้วถ้าผมให้สัญญาณปุ๊บเอามือวางเลยนะครับ แก้วน้ำพลาสติกอยู่ถังไหน1 2 3ถูกครับ แต่ใครก่อนครับ
เพราะว่าหนูบอกพี่ฟูจิแล้วพี่ฟูจิก็แปะมือเลยค่ะแปะมือเลยค่ะ
ซ้อม
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ถ่านไฟฉายอยู่ทางไหนครับ1 2 3โอเคทางนี้ก่อนฮะถูกต้องครับ1คะแนน เศษข้าวครับ1 2 3
ไป
ถูกต้องครับ ถังขนมครับ1 2 3อุ้ยโอ้ทางนี้ได้แต้มไปครับ โอ้โห3แต้มแล้วเนี่ยกล่องนม UST 1 2 3
ขึ้น
ฟัง IF ได้คะแนนครับ แบตเตอรี่เก่าครับ1 2 3ฝั่งนี้ได้คะแนนครับ กระดาษเปียกน้ำครับ1 2 3อุ้ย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 ใช่ใช่
เป็นทั่วไปดีกว่า
เอาฝั่งนี้ได้คะแนนครับฝั่งนี้เลือกก่อน หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์1 2 3ฝั่งนี้ได้คะแนนครับ เศษผักและผลไม้โอ้โหผมยังไม่ได้เริ่มเลย หลอดไฟครับ
ยังไม่เลย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ตะเกียบไม้1 2 3 IMF ได้คะแนนครับ โอเคครับครบทุกคำถามแล้วครับ IMF ครับได้ไป6คะแนนครับโอเคครับไม่เป็นไรเรายังมีเกมหน้าต่อครับสาวๆสู้เขานะครับเข้าสู่เกมที่2ครับเกม Green Office Mission ก้าวนี้เพื่อโลก เป็นเกมที่ให้ ทุกท่านนะครับ หลบ สิ่งกีดขวางไม่ว่าจะเป็นขยะหรือกับระเบิดที่เราได้วางไว้เพื่อตอบคำถามชิงรางวัลเป็น Green Hero ประจำแผนกของท่านนะครับ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยหยุดหยุดครับหยุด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  หยุด ถอยถอยถอยไปติดสตันนะ แต่เพื่อนห้ามจับนะครับเพื่อนห้ามจับเอาเดินต่อเลยครับพี่โอเดินเลย
ไปไหนอ่ะ
เดินเลยครับเดินเดินเดินเลย โอเค ขวดเพชร1ขวดใช้เวลาย่อยสลายกี่ปี1 45 ปี2 450 ปีครับ
150 ปีค่ะ
ถูกต้องครับ โอเคครับ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมยกมือนะครับพร้อมเรายกมือครับโอเคพร้อมแล้วเริ่มครับ
เดินขวาขวา เดินมาขวาขวา ก้าวยาวก้าวยาวก้าวยาวอีกทีก้าวอีกทีอีกทีอีกทีเดินมาอีกหน่อยถึงนะ
ขวดเพชรที่จะต้องรีไซเคิล ต้องเป็นแบบไหนครับ1ต้องล้างสะอาดและไม่มีฝาไม่มีฉลาก2ทิ้งขวดพร้อมฝาน้ำและฉลากครับ
2ครับทิ้งขวดพร้อมฝาแล้วก็ฉลาก
ผิดครับ โอ้ ครับให้สิทธิ์เลยครับ โอเคครับเป็นฝั่ง LS ได้คะแนนไปครับ เริ่มครับ อุ้ยติด โอเคครับอลูมิเนียมรีไซเคิลได้กี่ครั้ง 1 3 ครั้ง 2 ไม่จำกัดจำนวนครั้งครับ
2ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
ถูกต้องครับ เริ่มครับ อ้าวพี่โยหยุด ขวดเพชร60 ขวดสามารถแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง 1. ผ้าไตรจีวร1ชุด 2. รองเท้า1คู่ครับ
ผ้าไตร
ผ้าไตร1ชุด ถูกต้องครับ เริ่มครับ
ขวาขวาครับซ้ายยาวโอเค
โอ้โหโอ้โห ได้ผู้ชนะอีกแล้ว โอ้โห โอเคครับกระป๋องน้ำอัดลมทำมาจากอะไรครับ 1. อลูมิเนียม 2. เหล็กครับ ถูกต้องครับ โอเคครับฝั่งที่ชนะไปได้แก่ SD บวกกับ LS ครับ โอ้เสียดายเลยครับ IMF ได้ไป6คะแนนครับฝั่งนู้นได้7คะแนนโอ้โหนิดเดียวเอง โชว์หน่อยครับ อันนี้ limited เลยนะครับเป็นรุ่นแรกด้วย PSP Greenergy Challenge.